ในโลกของ Minecraft จ้าเอ๋สวัสดี ว้าวเจ้าหมูน้อยน่ารักจังเลยสวัสดีเจ้าวัวสวัสดีโอ้ยโอ้โหตายเลยเดินไปดีกว่าว้ายโอ้โหตกโอ้ยตกลาวาซะด้วย โอเคเอาใหม่ มีต้นไม้ ตัดต้นไม้ด้วยใช้มือโอเคได้ไหมสวัสดีเจ้ามนุษย์เฮ้ยนั่นแกเป็นใครอะไม่นะนี่มัน creeper นี่นะอย่างนี้ต้องเจอตอไม้อ้าว ไม่ได้นี่แน่ตีซะเลยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้หวัดดีเจ้าหมาน้อยน่ารักจังเลยขอกระดูกหน่อยโอ้ยไม่นะโอ้โหดุร้ายจังเลยยังไงดีโอเคฉันมีกระดูกอ่ะเอาไปขอให้อร่อยนะขอบใจ นี่ไปดีกว่าเสียเวลาจังเลยกว่าจะได้กินกระดูกอ้าวมาว่าฉันอีก ว้าว นี่แน่ขุดดินแล้วก็ได้บล็อกดินโอเคทุบต้นไม้ เป็นอะไรดีนะโอ้โหได้เรือ พายเรือกันไปดีกว่าล่องแม่น้ำที่แสนสะอาดสดใสธรรมชาติสุดลูกหูลูกตาโอเคน้ำใสจังเลยนี่มันทะเลนี่นาไม่ใช่แม่น้ำแล้วสุดยอดไปเลยโอ้โหมีหมู่บ้านด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย ไปเยี่ยมชาวบ้านกันดีกว่าสวัสดีครับลุงอ้าวสวัสดีจ้าหลานโอเคผมขอจอดเรือหน่อยละกันนะครับ โอ้ยโอ้โหหัวทิ่มเลย ผมมีของฝากมาให้หลานนะโอเคไปดีกว่าไว้เจอกันนะหลานลุงไปก่อนแล้วบ๊ายบาย โอเคเดินทางปลอดภัยนะครับลุงได้เลยจ้าโอ้โหมีพืชผักสวนครัวด้วยโอเคโอ้โหได้แครอทด้วยอ้าวนั่นอะไรอ่ะหยุดก่อน อืมลางไม่ดีอีกแล้วเอามาเป็นที่ขุดดินดีกว่าได้เวลาขุดดิน ไปกันเลยโอ้โหดิ่งลงไปทางตรงดิ่งลงทางตรงแล้วก็ว้า โอ้โหมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอืมมีวิธีย้อมสีเอาดอกไม้มาแล้วก็ขยำเปลี่ยนเป็นสีฟ้าซะ แล้วก็ขุด โอ้โหได้เพชรมาตั้งเยอะเลยมูลค่าเยอะแยะไปหมดเลยได้เพชรมาตั้งเยอะเลยอืม หวัดดีมนุษย์โอ้ยอ้าวหัวท่านไปไหนล่ะ โอ้โห ว้าวพระอาทิตย์สวยจังเลยโอ้โหแสบตาจังเลยนะเนี่ยเวลาใกล้จะมืดค่ำโอ้โหแสบตาจังเลยสุดยอดไปเลยอ้าวมืดซะละ อยู่ดีๆก็โอ้ยไม่นะซอมบี้เขย่าต้นไม้โอ้ยตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหโครงกระดูกมาเป็นกองทัพเลยครับพี่น้องครับ ได้เวลาโอ้ยหลบก่อน ดูสิโอ้โหมีดินนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้าวไม่โดนนี่แน่อ้าวมาจากไหนกันเนี่ยแย่แน่ๆเลยคืนนี้เราไม่รอดแน่เราต้องตายแน่อ้าวสวัสดีเจ้าหนูสวัสดีเป็นไรหรือเปล่าสบายดีไหม ไม่นะโอ้โหหนีก่อนดีกว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้โหโดนค้างคาว โอ้ไม่นะว้ายจอมโอ้โหตกน้ำเจ็บเลย มาแล้วจ้าเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นบ้านของใครเนี่ยขอดูหน่อยสิ เอ่อสวัสดีครับไม่ทราบว่ามียารักษาโรคไหมครับมีสิจ้านี่ไงมีสิเอาไปเลยนี่ไงยารักษาโรคเอายารักษาโรคไอเรื้อรังเอาไปซะโอ้โหแทนที่จะหายไอกลายเป็นอะไรไม่รู้ โอ้โหลอยมาอยู่บนชายฝั่งสวัสดีเจ้าวัวขอดื่มนมหน่อยเจ้าวัวขอนมมาเป็นแกลลอนเลยโอเคได้เพิ่มพลังแล้วเหรอโอ้โหอย่างกับเดอะฮักเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนี่แน่ อืมวันนี้รู้สึกเหงาจังเลยไม่รู้จะไปไหนดี นี่แน่ ได้เวลาสงกรานต์โอ้ยโอ้โหละลายไปกับเธออืม อ้าวแมวระเบิดฮะนั่นอะไรอ่ะ นั่นมันหนังสือนี่นะไหนอ่านดูซิ นี่มันลายมือหรือว่าไก่เขี่ยกันแน่เนี่ย เงียบไปซะเจ้าแมว โอ้ยขออนุญาตนะครับ เอาปลาหมึกมาแล้วก็พ่นหมึก เอ้ยขอยืมหัวหน่อย นี่แกเป็นใครอ่ะมาทำอะไรเหรอ เงียบไปซะ นี่แน่ต่อยซะเลยโอเคได้เวลารวบรวมแล้วก็เอามาใส่เครื่องบดยาแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินไม่ใช่ซะหน่อยโอเคเอากองดินมารวมกันแล้วก็วางหัวกะโหลกแล้วจากนั้นเราก็จะได้ นี่เจ้าเรียกข้ามาทำไมหรือวาย จะเอ๋ สวัสดีจ้า เอาคืนไปซะปากเหม็นจังเลยเฮ้ย แกว่าข้าปากเหม็นทำไม นี่แน่ขุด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 นี่แน่เอามาสร้างเป็นประตูซะเลยนี่แน่โอเคมาเป็นประตูโอ๊ย ขุดขุดหินเหล็กไฟโอเคโอ้โห ได้ประตูแล้วไว้เจอกันนะถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามด้วยล่ะไปก่อนละจ้าไปก่อนละจ้าบ๊ายบายณดินแดนแห่งหนึ่งลึกลงไปในโลกใต้พิภพ โอ้โหร้อนอย่างกับอบซาวน่าเลยนี่มันอบซาวน่าจริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่นี่มันอบซาวหลังโอ้โหทำไมมันร้อนจังเลยร้อนนะเนี่ยใครก็ได้ช่วยเอาแอร์มาติดหน่อยซิร้อนจะแย่อยู่แล้ว วิ่งโผล่มาแล้วจ้าที่นี่มันที่ไหนเอ่ย โอ้ยนอนอาบแดดนี่สุดยอดจังเลยอ้าวเกิดอะไรขึ้นไม่นะโอ้โหโดนไฟลวกซะแล้วกลายเป็นหมูย่างไปซะโอ้โหที่นี่มาที่ไหนเนี่ยว้ายโอ้โหอย่านะ โอ้ยอย่าโอ้ยขวิดฉันทำไมเจ้าวัวบ้าบังอานัก ลงไปซะ ไม่โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรอะไรอะไรเนี่ยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่นะโอ้ยกลับมาที่ overworld โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันฉันเนี่ย no กลายเป็นหมูหันไปซะ จงกลายเป็นไก่ย่างไปซะ จงกลายเป็นอ้าวหมดฤทธิ์โอ้ระเบิดอ่ะเอานมไปดื่มซะ อ้าวหายไปเลยโอ้ยโอ้เจ็บอ้าวโอ้โหโดนเข็มจิ้ม สวัสดีตอนเช้า โอ้โห แดดร้อนละลายฮ่าฮ่าเจ้าซอมบี้ อ้าว นี่มันผึ้งนี่นะ โอ้ยโดนผึ้งต่อย แย่แล้ว อ้าว ไฟมันหายไปไหนแล้วนั่นน่ะ ไฟหายไปไหน ตัดต้นไม้ อ้าว นี่แค่ตัดต้นไม้ยังต้องมาหัวเราะกันอีกเหรอ โอ้โห เต้นตึ้งกันจังเลย โอ้ ขอกิ่งไม้ ทำการจุดไฟแบบวิถีคนป่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้พื้น ไฟไหม้ป่าแล้วก็แย่ที่สุด ไฟไหม้บ้าน ผมไม่รู้ไม่ชี้นะครับ โอเค ได้ไหม ได้ไหม อ้าว ไม่ได้ โถเอ้ย กิ่งไม้ไร้ประโยชน์ โอ้ย จิ้มตา โอ้โห เจ็บจังเลย นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้โห เกิดแล้วก็ตาย นี่มันเอาอะไรเนี่ย โอ้ย เอาดาบมาจิ้มฉันทำไม นี่ นายรู้ไหม
You know, spawn killing is pretty cheap.
ว่า นายเอามีดมาจิ้ม ฉันอ่ะ มันไม่ถูกต้องเลยนะ โอ้ย อืม เอามีดมาจิ้มอีก เอาอีกไหม โอ้โห ว่าแล้วเชียวทนไม่ไหวแล้ว เอามีดมาแทงนั่นแหละ นี่ทนไม่ไหวแล้ว บังอาจนักนะที่เอามีดมาแทงฉันนะฉันจะสั่งสอนแก โดยการสั่งให้เอาถังปลาแซลมอน ไปโขกหัวแก นี่แน่ จัดการกับแกซะเลยนี่ นี่กินปลาไปซะเยอะๆ กินปลาไปเยอะๆ กลับมาสู่นรก โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อืม โอ้โห ที่นี่มันที่ Soul Sand Valley นี่เอง โอ้โห นี่แน่ โอ้ย ไม่นะ นี่แขนฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ขอโทษนะเจ้าหมูน้อย ฉันจะพานายไปเที่ยว โอเค ก่อนอื่นต้องผ่านเจ้าพวก Wither Skeleton ไปให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห นี่มัน Wither Storm โอ้โห หน้าตาน่ากลัวจังเลย ไม่อยู่แล้วจ้า เพ่นก่อนดีกว่า นี่แน่เจ้าตัวน้อย นี่เข้าตู้เย็นไปซะ ขอเนื้อวัวหน่อย จะเอามาเป็นทำเป็นที่ขี่ นี่แน่ ขี่หลังไปเลย ผ่านไปอย่างสบายสบาย โอ้ย น้ำลายไหลย้อย อ้าว เดี๋ยวก่อน ร่วง โอ้ ตกลงมาจากหลัง โอ้โห นั่นมันกล่องสมบัติ โชคดีจริงเลย ได้อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันทองนี่นา สุดยอดไปเลย แกเป็นใครเจ้ามนุษย์ นี่มันผู้บุกรุกนี่นา โอเค เอาทองไปซะ นี่แน่ แกลงมานี่เดี๋ยวนี้นะเจ้าผู้บุกรุก แกจะหนีฉันไปไหน แกหนีไม่พ้น อ้าว โอ้โห นี่มันทองนี่นา <laughs> เสร็จฉันแน่ แกไม่มีทางหนีแล้ว โอ้ย ไม่นะ ฉันกำลังจะตกลาวา ไม่ หลบไป โอ้ย ใครมาช่วยชีวิตฉันไว้เนี่ย โอ้ย ฮะ นี่เธอช่วยชีวิตฉันไว้ โอ้โห ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของเธอเลยที่เธอได้ช่วยชีวิตของฉันไว้ โอ้โห สุดยอดไปเลย อ้าว เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่นะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม โถเอ้ย โลกนี่มันอยู่ยากจังเลย ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ทีได้เลย โอ้ย แรงเกินไปแล้ว นี่ฉันมาโผล่อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ไร้อากาศหายใจ ไร้สุญญากาศ โอเค โอ้ย แตก โอ้ย ตื่นเถอะเจ้ามนุษย์ ตื่นได้แล้ว เจ้ามนุษย์ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย ที่นี่มัน อ้าว เจ้าแพนด้าน้อย เจ้ามาช่วยชีวิตฉันไว้เหรอ เจ้าแพนด้าน้อย ใช่แล้วเจ้ามนุษย์ ฉันน่ะมาเจอนายนอนอยู่บนชายหาดนี่โอเค ได้เวลาสร้างบ้าน ได้เวลาสร้างบ้าน โอเค เจ้าแพนด้าน้อย เจ้าได้ช่วยชีวิตฉัน อ่ะ ฉันจะเลี้ยงเจ้าไว้ ขอบคุณมากนะ โอ้ สวยจังเลย บรรยากาศสวยจังเลย แต่รู้สึกว่ามันผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ฮะ โอเค เดี๋ยวไปที่ตั้งค่า ปรับ shader เป็นปิดแล้วก็ โอ้โห สุดยอดของคำเกินจะบรรยาย อืม ซีเรียสเลย อ้าว เฮ้ย นี่มันธนูของใครเนี่ย โอ้โห เออ ผมมีเงินมาอ้ายโอ้โห ตีมือเจ็บเลย นี่ หุย อันนี้มัน โอ้โห ขอคารวะท่านหัวหน้า ขอคารวะ ออกไปไกลๆซะพวกนี้ นี่แน่ทำการยึดป้อมซะ ลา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 เอ้ย ไม่นะนี่มันกับดักว้าย ตกลงมาจากที่สูง โอ้ย โอ้โห โอเค ใช้น้ำมารองรับ ตกใส่น้ำแน่นอน เอ้ย โอ้โห ไม่โดนเป้า โอ้โห เจ็บยิ่งไปกว่านี้อีก โอ้ย หน้าแตกเลยเรา ฮะ อะไรอะ ว้าย นี่มากัดหน้าฉันทำไม ที่นี่มาที่ไหนกันอีกเนี่ย โอ้โห ว้าย มากัดฉันทำไมเนี่ย โอ้ย ระวังนะ ระวังให้ โอ้โห โดน อย่ามากัดฉันอีก โอเค ขอยืมหัวของ โอ้ ขอยืมตาหน่อยครับผม เพื่อทำการสร้างประตูไปสู่ The End โอเค ไปกันเลย โอเค มาอยู่ The End แล้ว โอ้โห มากันเป็นฝูงเลย สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้ามนุษย์ ไปไกลๆ ว้าย เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้อย่าบอกนะว่า อันนั้นมันคือเจ้ามังกรไฟ โอ้โห นี่มันเพลิงนิลหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่ใช่นี่นะ นี่มัน Ender Dragon โอ้โห โอเค แน่เจ้ามนุษย์นี่แน่ เอาเตียงไปซะ นี่แน่ โอ้โห ล้มเป็นโดมิโนเลย เสา เสา ล้มเป็นโดมิโน โอ้ ทำลายซะ นี่แน่ โอ้ย ระเบิด ได้เวลากำจัดเจ้ามังกร อย่านะ อย่าทำร้ายฉัน โอ้ย อะ อย่าทำร้ายฉันเลย ไม่ ฉันจะต้องกำจัดแก อย่าทำร้ายฉัน ฉันจะกำจัดแกทิ้ง อย่า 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 ลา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  กินไข่มังกรอร่อยจังเลย อืม ได้มาเป็นของฝากนะจากร่างมังกร โอเค จบการผจญภัยเพียงเท่านี้แล้วสินะ โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลย ทำการผจญภัยมาครั้งนี้เนี่ย มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ โอ้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม